สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังมาหาซื้อของกับพวกเด็กๆนะฮะ อันนี้เป็นแผนกวาดรูปส่วนคนเอ้ยแผนกทาสีแต่แผนกวาดรูปกำลังไปที่เซเว่นอยู่แล้วคุณครูบอสกับแอนนาเบล นะฮะตุ๊กตาผีนั่นเอง
และนี่นะก็พวกเราก็กำลัง โชว์อุปกรณ์นะฮะอันแรกเลยนะหยิบขึ้นมาก็จะเป็นที่คนสี คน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 นะฮะแล้วก็มีอะไรอีก ตึงตึงก็จะอยู่ในถุงเนี่ยนะฮะ ก็เดี๋ยวพวกเรานะครับก็จะไปวาดภาพสวยๆที่เกาะกูดกันนะครับผม ดังนั้นก็เดี๋ยวเราก็ จะลงเรือแล้วนะฮะตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ ท่าเรือแหละนะครับยังไงเดี๋ยวเจอกันนะครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับตอนนี้นะครับเรากำลังจะเดินทางไปที่ ท่าเรือ ซึ่งพวกเรานะฮะจะมีอันนี้นำทางฮะ จะมีชัก อ่ะเต้นเร็ว <laughs> อุ้ยแอนนาเบล เดี๋ยวไปเจอกันที่ท่าเรือนะครับ ตอนนี้เราใกล้จะถึงเกาะกูดแล้วนะฮะ นี่เราไปดู อ้าวกลับกล้อง ตอนนี้เรามาถึงเกาะกูดกันแล้วนะครับ มีใครเป็นเมามั่ง <laughs> บ๊ายบาย นี่นะครับหมายเลข22ของเรานะฮะหวยออก ตอนนี้เรา กำลังจะเดินทางไปแล้วนะครับทุกคนใช้เวลาประมาณ1วันกับ1คืนบนรถนี้ แป๊บเดียวครับประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเราก็จะเดินทางไปที่รีสอร์ทเกาะกูดคาบาน่าของเราเลยนะฮะ ตอนนี้จะถ่ายกล้องหน้านะ อันนี้เป็นบรรยากาศ ในระหว่างทางนะฮะ เราจะต้องรีบเดินทางไปให้ถึงก่อนที่ ฝนจะตก เนทบอกว่าจะเดินไปเองนะฮะเมื่อกี้น่าจะปล่อยให้เดิน ไหวกันไหมเด็กๆ เดี๋ยวพอไปถึงเราก็จะวาดภาพเลย คือพอไปถึงปุ๊บพวกเราจะเล่นน้ำเลยทันทีนะฮะจะไม่ทำอะไรทั้งสิ้นเล่นน้ำก่อนนะครับจำเอาไว้นะฮะ ตอนนี้เรามาถึงเกาะกูดกันแล้วนะครับเย้ และนี่คือทะเลเกาะกูดนะฮะของคาบาน่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะต้องมา จัดการจากที่เพิ่งปิดไปยาวนานเหลือเกินนะครับ ตอนนี้เราไม่เอาโทรศัพท์ของใครกันน้ำไม่ได้ฮะ
ยอมให้พี่เนทอุ้มได้ยังไงนะ มาถึงก็ถ่ายแบบเลยนะฮะ มองไกลมองไกล เป็นยังไงบ้างทุกคน สุดยอดไหม ก็บอกแล้วนะฮะว่าน้ำที่นี้สวยมาก ตอนนี้สะพานใกล้จะเสร็จแล้วนะครับทุกคนแต่ต่อไปเราก็จะมาขึ้นที่ตรงนี้กันแล้วนะ เก่งจังเลย ตอนนี้เราจะพาทุกคนลงมาเล่นทะเลนะฮะเป็นไงบ้างไม่อยากจะบอกว่าน้ำใสมากลากนะฮะ เวนดี้ น้ำใสมากๆหมุน ให้พี่เดชพาหมุนเลย พาเด็กบ้านนอกมาเที่ยวทะเล ไหนมาดูความใสดูความใส นี่โชว์ความใสนะฮะเห็นเดียวขา ดูเบลเลย ตอนแรกมองไกลๆนึกว่าตอนแรกมองไกลนึกว่าปิงทะเล ตอนนี้นะฮะก็เป็นเวลาใกล้จะ4 ทุ่มแล้วพวกเราก็ยังคงวาดรูปอยู่ไปดูเด็กๆวาดกันนะฮะอันนี้เป็นห้องแรกเลยคือ A3 <laughs> อ้าวงู <laughs> นี่นะครับ ครูบอสก็ วาด เราเด็กๆก็มาลงสีกันอย่างสวยงามเลยทีเดียวฮะ ว้าว เรามองกล้องได้เร็ว เดี๋ยวเรา จะตามครูบอสไปด้วยนะฮะครูบอสกำลังวาดอยู่ในห้องกลางนะฮะ นี่ครับ ครูบอสยังวาดอยู่ฮะ เริ่มมีการเปิดเพลง บ้านเกิด เปิดเพลงรักบ้านเกิดของตัวเอง ครูบอสก็จะเป็นคนวาดครับแล้วส่วนเด็กๆเนี่ยก็จะช่วยกันระบายสีฮะ ต้องใช้ความสามารถส่วนตัว อันนี้นะฮะลงร่างนะฮะ อันนี้แรงบันดาลใจนะครับก็ มาจากการดำน้ำใต้ทะเลลึกนะฮะ ลงไปเจอเต่า <laughs> แล้วก็ มีอะไรบ้างนะ ต้นปะการังอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ นี่ครับก็ลงมือสดๆเลยนี่ฮะ การวาดก็จะต้องเปิดเพลงสร้างแรงบันดาลใจนะฮะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นวันแรกครับผมเดี๋ยวก็วาดไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็มาดูว่าออกมาจะสวยขนาดไหนนะฝีมือครูบอสอยู่แล้วนี่เลยด้านหลังนะฮะ สวัสดีครับวันที่2นะฮะตอนนี้ ก็ครูบอสระบายสีเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปชมฮะนี่ เหมือนปลา โลมากำลังว่ายน้ำออกมาเลยสวยมาก เขายังระบายสีไม่เสร็จนะฮะ เกือบเสร็จแล้วนะครับนี่เหมือนปลาโลมากำลังกระโดดออกมาเลยนะ เดี๋ยวต่อไปเราก็ จะลงไป วาดข้างล่างนะครับตรงหน้าห้องน้ำ อันนี้ก็เป็นแผนกทำความสะอาด เข้าไปห้องน้ำผู้หญิง เดี๋ยวมาดูจินตนาการนะฮะว่าเราจะทำยังไงให้เป็นห้องน้ำผู้หญิงโดยที่เราไม่ต้องวาดรูปผู้หญิงกับผู้ชาย แต่มาดูกันนะฮะตอนนอนไม่ได้นอนนะฮะ ตื่นมาทีตอนเที่ยงวัน ใช่ไหม ส่วนอันนี้ก็ ต้องนอนคนเดียวร้องไห้ และสิ่งแรกที่พวกเราจะทำก็คือการทาสีพื้นก่อนนะฮะ นี่ครับเราเริ่มลงมือ ทารองพื้นที่หน้านะฮะ วันนี้เบลล่าแบบว่า มาเป็นแท่งเลยนะฮะ นี่ฮะ เติมพลัง เราให้ผู้หญิงนะฮะ ทาสีส่วนผู้ชายมีหน้าที่ในการเลี้ยงเด็กน่ารักปุ๊บมุมี สวัสดีทุกคนตอนนี้เราจะไปไหนกันนะ น้ำตกคลองเจ้านะฮะตอนนี้หน้านี้จะบอกว่าน้ำสวยมาก ทุกคนไปแล้วจะต้องชอบเลยนะครับมันจะเป็นการเหมือนเล่นสไลเดอร์เลยนะโดยเราจะไปรถเบอร์12นะฮะขามาเรามาเบอร์22เดี๋ยวเราจะไป ที่เบอร์12นะครับ พร้อมไหมพร้อมพร้อมแล้วขึ้นรถครับผม ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปแล้วนะครับ อีกประมาณครึ่งวันถึง แล้วในระหว่างทางนะฮะก็จะ อ๋อตกนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็น อำเภอเกาะกูดนะครับ ที่นี่มีสนามกีฬาด้วยนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมาตรการของเกาะกูดนะครับก็จะตรวจเข้มนะฮะ เขาก็จะมีการเช็คด้วยคนที่จะมาเกาะกูดจะต้องฉีดยาแล้วทุกคนนะครับ นี่ พี่กับตำรวจน่ารักมากเลยแจกแอลกอฮอล์ให้เราด้วย ในระหว่างทางนะครับก็จะเจอหมู่บ้านต่างๆมากมายนะครับก็จะมีร้านค้านะครับแต่ว่าที่นี่นะฮะจะไม่มีที่นั่นคือจะเป็นร้านสะดวกซื้อนะครับ ก็จะเป็นสะดวกซื้อแบบว่าคนที่อยู่ที่เกาะกูดเนี่ยเขาอยู่กันเองนะครับทำกันเองขึ้นมาครับ
เดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวน้ำตกช่วงนี้น้ำตกจะคือน้ำจะเยอะมาก ขาของเธอ มีจุดขาว
น่าจะติดแบบ
ๆนี่ฮะ ตอนนี้เราใกล้ถึงแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็จะเป็นแบบอารมณ์น้ำตกน้ำตกนะครับ ระหว่างทางก็จะเจอต้นยางนะฮะ อันนี้ต้นยางแบบต้นจริงๆเลยนะฮะจะมี การกรีดยาง
ก็ขับไหมก็ขับ
ตอนนี้เรามาถึงเกาะเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ตอนนี้เรามาถึงน้ำตกแล้วนะฮะ นี่เลยนะครับน้ำตกเราจะใช้เวลาเดินทางไปทั้งสิ้นทุกคนครับเราจะใช้ระยะเวลาเดินทางทั้งหมด400 เมตรนะฮะเลข4นี่คือ4 วัน400 เมตรนะเดี๋ยวเขาไปดูตอนนี้น้ำสวยใช่ไหมฮะ น้ำสวยฝากบอกทุกคนด้วยนะฮะถ้าเกิดมากรุณาติดตังมาด้วยนะครับ เพราะว่า เราไม่กล้าเอาเงินมากลัวเงินหรอก แต่ว่าคือไม่ได้เรียกเก็บนะครับแต่ว่าเป็นการบำรุงสถานที่ตรงจุดนี้นะครับก็ไปพัฒนาต่อไปนะนี่นะฮะระหว่างทางนะครับ เราก็ต้อง ฝ่าฟันกันมานะครับ เราจะได้ยินเสียงจักจั่นร้องรำไรอยู่ตลอดเวลาครับผม นี่นะครับระหว่างทางเราจะต้อง ใช้เทคนิคของการเดินป่านะครับโชคดีที่พวกเราฝึกการเรียนลูกเสือมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้ ต้องแข่งกับใครนะ น้อมไหน Channel นะฮะ ตอนนี้พวกเราใกล้ถึงน้ำตกแล้วนะข้างหน้าเนี่ยคือน้ำตกแล้วนะครับเนี่ยข้างหน้าจะเป็นน้ำตกแล้วนะ ข้างบนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับแล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นที่ที่จะ เขา คือพระเนี่ยบางทีเขาจะมาธุดงค์ที่นี่ด้วยครับ จุดตรงนี้จะเป็นจุดน้ำตกของเจ้า ซึ่งเวลาพวกเรามาที่นี่เราจะต้องมาถ่ายรูปรวมกันตรงนี้นะครับ นี่นะครับตอนนี้เรามาถึงน้ำตกแล้วทุกคน นี่นะครับ สังเกตทางที่มานะฮะเราจะต้อง ใช้เทคนิคของการเดินป่านะครับที่ผ่านการฝึกฝนมายาวนาน เราก็ จับเชือกไว้ด้วยนะครับเพราะมีคนถลายไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ น้ำตกคลองเจ้านะครับก็จะเป็นน้ำตกใหญ่ที่สุดที่อยู่ ที่เกาะกูดแห่งนี้นะครับดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะอยู่รีสอร์ทที่ไหนก็ตามจะต้องมาเที่ยวที่นี่ครับ ความเย็นของน้ำเนี่ย ถึงขั้นติดลบเลยนะ <laughs> เวอร์ฮะ นั่นก็คือ จะต้องเจอคนที่หน้าขมำแล้วหนึ่ง แต่เราจะต้อง ปีนขึ้นไปที่จุดยอดตรงนั้นนะเด็กๆนู่นเห็นไหม นี่ครับเดี๋ยวเราจะต้อง เดินขึ้นไปที่ข้างบนนี้เลย น้ำแบบว่าสไลเดอร์ แต่เราจะปีนขึ้นไปบนนี้แล้วก็ไปถ่ายรูปนะ เราจะมาตุยลมที่นี่ไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวภารกิจของเรานะฮะจะต้องไป พิชิตยอดดอย ที่อยู่ด้านบน ทุกคนนะเราใกล้ถึงจุดยอดแล้วนะฮะเป็นไงบ้างฮะเสียวไหมฮะ นี่นะครับระหว่างทางเราต้องจับเชือกมาตลอดเวลานะ ครูบอสใช้ความเป็นลิงนะฮะไปเรียบแน่เธอมาถึงคนแรกนะฮะ ที่สามารถมาเร็วเพราะสมัยก่อนชอบปีนกำแพงแล้วก็หนีเรียน นี่นะฮะรัตนาไม่มีกำแพงให้ปีนหนีแล้วนะเดี๋ยวนี้เลยปีนไม่ค่อยเก่ง นี่ครับ น้ำตกคือน้ำเยอะมากๆไหลแบบว่าลินแบบ เต็มอิ่มไปเลยแล้วคือน้ำเย็นแบบสบายมากเลยฮะทุกคน บ๊ายบาย นั่นนะฮะ ตรงช่วงข้างบนตรงนั้นสามารถแบบห้อยลงมาได้นะ แต่ว่า อันนี้ก็จะเป็นทริปน้ำตกของพวกเรานะครับผมเดี๋ยวก็อีกสักพักหนึ่งแล้วเราค่อยกลับนะครับเราก็จะกลับไปเล่นน้ำที่หน้าหาดเหมือนเดิมนะครับผมส่วนเรื่องของการดำน้ำก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือยังไงก็ได้ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้เราอยู่กับน้ำตกนะครับนี่คือน้ำตกของเจ้าครับสวยงามมากครับผม บ๊ายบายทุกคน สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็เป็นวัน สุดท้ายที่ว่านักเรียนทุกคนที่มาช่วยเราวาดรูปนะฮะก็จะกลับแล้วนะครับผมก็ขอบคุณมากเลยนะฮะสำหรับการวาดรูปสวยๆนะฮะแล้วก็มากับครูบอสครับนำทีมโดยครูบอสคุณครูศิลปะนะครับโรงเรียนรัตนราษฎร์บำรุงนะฮะซึ่งเขาก็มาช่วยวาดภาพแบบข้างหลังเนี่ยครับ เกือบทุกบ้านเลยฮะ ทุกหลังสวยมาก และตอนนี้นะครับเราก็กำลังรอเรือที่จะกลับบ้านกันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น ทะเลตอนเช้าๆนะครับก็กำลังจะกลับกันแล้วนะครับ นี่นะฮะคุณครูบอสนะครับภาพสวยงามพาเด็กๆมาวาดรูปให้นะฮะ อันนี้ชื่อน้องจิ๋นนะฮะน้องจิ๋น นี่ครับเราจะกลับกันแล้วนะฮะอันนี้ฝีมือการวาดนะฮะของสาวๆนี่ครับ ครูบอสก็พาเด็กๆมาวาดสวยไหมทุกคน ก็เดี๋ยวเราก็จะขึ้นเรือนะครับก็อันนี้ก็ บ๊ายบายนะครับไว้เจอกันอีกทีนึงนะครับขอบคุณครับ สวัสดีทุกคนตอนนี้เราจะไปไหนกันฮะ น้ำตกคลองเจ้านะฮะตอนนี้หน้านี้จะบอกว่าน้ำสวยมาก ทุกคนไปแล้วจะต้องชอบเลยนะครับมันจะเป็นการเหมือนเล่นสไลเดอร์เลยนะโดยเราจะไปรถเบอร์12นะฮะขามาเรามาเบอร์22เดี๋ยวเราจะไป ที่เบอร์12นะครับ พร้อมไหมพร้อมพร้อมแล้วขึ้นรถครับผม ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปแล้วนะครับ อีกประมาณครึ่งวันถึง แล้วในระหว่างทางนะฮะก็จะ อ๋อตกนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็น อำเภอเกาะกูดนะครับ ที่นี่มีสนามกีฬาด้วยนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมาตรการของเกาะกูดนะครับก็จะตรวจเข้มนะฮะ เขาก็จะมีการเช็คด้วยคนที่จะมาเกาะกูดจะต้องฉีดยาแล้วทุกคนนะครับ
เราก็ดังมาถ่ายนี่มาถ่ายนี่ถ่ายนี่
นี่ พี่กับตำรวจน่ารักมากเลยแจกแอลกอฮอล์ให้เราด้วย
ดังมาถ่ายนี่
ในระหว่างทางนะครับก็จะเจอหมู่บ้านต่างๆมากมายนะฮะก็จะมีร้านค้านะครับแต่ว่าที่นี่นะฮะจะไม่มีที่นั่นคือจะเป็นร้านสะดวกซื้อนะครับ ก็จะเป็นสะดวกซื้อแบบว่าคนที่อยู่ที่เกาะกูดเนี่ยเขาอยู่กันเองนะครับทำกันเองขึ้นมาครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวน้ำตกช่วงนี้น้ำตกจะคือน้ำจะเยอะมาก
ของเดิม มีจุดขาวๆนาฏศิลป์แบบชอบเป็นโลก
นี่ฮะ ตอนนี้เราใกล้ถึง แล้วนะฮะ ตอนนี้ก็จะเป็นแบบอารมณ์น้ำตกน้ำตกนะครับ ระหว่างทางก็จะเจอต้นยางนะฮะ อันนี้ต้นยางแบบต้นจริงๆเลยนะฮะจะมี การกรีดยาง
ต้องมาไหม
ตอนนี้เรามาถึงเกาะเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ตอนนี้เรามาถึงน้ำตกแล้วนะฮะ นี่เลยนะครับน้ำตกเราจะใช้เวลาเดินทางไปทั้งสิ้นทุกคนครับเราจะใช้ระยะเวลาเดินทางทั้งหมด400 เมตรนะฮะเลข4นี่คือ4 วัน400 เมตรนะเดี๋ยวเขาไปดูตอนนี้น้ำสวยใช่ไหมฮะ น้ำสวยฝากบอกทุกคนด้วยนะฮะถ้าเกิดมากรุณาติดตังมาด้วยนะครับ เพราะว่า เราไม่กล้าเอาเงินมากลัวเงินหรอก แต่ว่าคือมันไม่ได้เรียกเก็บนะครับแต่ว่าเป็นการบำรุงสถานที่ตรงจุดนี้นะครับก็ไปพัฒนาต่อไปนี่นะฮะระหว่างทางนะครับ เราก็ต้อง ฝ่าฟันกันมานะครับ เราจะได้ยินเสียงจักจั่นร้องรำไรอยู่ตลอดเวลาครับผม นี่นะครับระหว่างทางเราจะต้อง ใช้เทคนิคของการเดินป่านะครับโชคดีที่พวกเราฝึกการเรียนลูกเสือมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้ คู่แข่งกับใครนะ น้อมไหน Channel นะฮะ ตอนนี้พวกเราใกล้ถึงน้ำตกแล้วนะข้างหน้าเนี่ยคือน้ำตกแล้วนะครับเนี่ยข้างหน้าจะเป็นน้ำตกแล้วนะ ข้างบนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับแล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นที่ที่จำ เขา คือพระเนี่ยบางทีเขาจะมาธุดงค์ที่นี่ด้วยครับ จุดตรงนี้จะเป็นจุดน้ำตกของเจ้า ซึ่งเวลาพวกเรามาที่นี่เราจะต้องมาถ่ายรูปรวมกันตรงนี้นะครับ นี่นะครับตอนนี้เรามาถึงน้ำตกแล้วทุกคน นี่นะครับ สังเกตทางที่มานะฮะเราจะต้อง ใช้เทคนิคของการเดินป่านะครับที่ผ่านการฝึกฝนมายาวนาน เราก็ จับเชือกไว้ด้วยนะครับเพราะมีคนถลายไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ น้ำตกคลองเจ้านะครับก็จะเป็นน้ำตกใหญ่ที่สุดที่อยู่ ที่เกาะกูดแห่งนี้นะครับดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะอยู่รีสอร์ทที่ไหนก็ตามจะต้องมาเที่ยวที่นี่ครับ ความเย็นของน้ำเนี่ย ถึงขั้นติดลบเลยนะ <laughs> เวอร์ค่ะ นั่นก็คือ จะต้องเจอคนที่หน้าขมำแล้วหนึ่ง แต่เราจะต้อง ปีนขึ้นไปที่จุดยอดตรงนั้นนะเด็กๆนู่นเห็นไหม นี่ครับเดี๋ยวเราจะต้อง เดินขึ้นไปที่ข้างบนนี้เลย น้ำแบบว่าสไลเดอร์ แต่เราจะปีนขึ้นไปบนนี้แล้วก็ไปถ่ายรูปนะ เราจะมาตุยลมที่นี่ไม่ได้นะ เดี๋ยวภารกิจของเรานะฮะจะต้องไป พิชิตยอดดอย ที่อยู่ด้านบน ทุกคนนะเราใกล้ถึงจุดยอดแล้วนะฮะเป็นไงบ้างฮะเสียวไหมฮะ นี่นะครับระหว่างทางเราต้องจับเชือกมาตลอดเวลานะ ครูบอสใช้ความเป็นลิงนะฮะไปเรียบแน่เธอมาถึงคนแรกนะฮะ ที่สามารถมาเร็วเพราะสมัยก่อนชอบปีนกำแพงแล้วก็หนีเรียน นี่นะฮะรัตนาไม่มีกำแพงให้ปีนหนีนะเดี๋ยวนี้เลยปีนไม่ค่อยเก่ง นี่ครับ น้ำตกคือน้ำเยอะมากๆไหลแบบว่ารินแบบ เต็มอิ่มไปเลยแล้วคือน้ำเย็นแบบสบายมากเลยฮะทุกคน บ๊ายบาย นั่นนะฮะ ตรงช่วงข้างบนตรงนั้นสามารถแบบห้อยลงมาได้นะ แต่ว่า และนี่ก็จะเป็นทริปน้ำตกของพวกเรานะครับผมเดี๋ยวก็อีกสักพักหนึ่งแล้วเราค่อยกลับนะครับเราก็จะกลับไปเล่นน้ำที่หน้าหาดเหมือนเดิมนะครับผมส่วนเรื่องของการดำน้ำก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือยังไงก็ได้ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้เราอยู่กับน้ำตกนะครับนี่คือน้ำตกของเจ้าครับสวยงามมากครับผม บ๊ายบายทุกคน
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็เป็นวัน สุดท้ายที่ว่านักเรียนทุกคนที่มาช่วยเราวาดรูปนะฮะก็จะกลับแล้วนะครับผมก็ขอบคุณมากเลยนะฮะสำหรับการวาดรูปสวยๆนะฮะแล้วก็มากับครูบอสครับนำทีมโดยครูบอสคุณครูศิลปะนะครับโรงเรียนรัตนราษฎร์บำรุงนะฮะซึ่งเขาก็มาช่วยวาดภาพแบบข้างหลังเนี่ยครับ เกือบทุกบ้านเลยฮะ ทุกหลังสวยมาก ณตอนนี้นะครับเราก็กำลังรอเรือที่จะกลับบ้านกันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น ทะเลตอนเช้าๆนะครับก็กำลังจะกลับกันแล้วนะครับ นี่นะฮะคุณครูบอสนะครับภาพสวยงามพาเด็กๆมาวาดรูปให้นะฮะ อันนี้ชื่อน้องจิ๋นนะฮะน้องจิ๋น นี่ครับเราจะกลับกันแล้วนะฮะอันนี้ฝีมือการวาดนะฮะของสาวๆนี่ครับ
หนูก็จะคิดถึง
ครูบอสก็พาเด็กๆมาวาดสวยไหมทุกคน ก็เดี๋ยวเราก็จะขึ้นเรือนะครับก็อันนี้ก็ บ๊ายบายนะครับไว้เจอกันอีกทีนึงนะครับขอบคุณครับ